โอ้ดูสิบล้อเทดินนู่นนู่นนู่น นี่วิธีการเทสิบล้อก็จะเทอันหลังก่อน เห็นนะ ยกเลยสี่ห้าองศาดินไหลพรวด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 เลย อืม ยืนดูยืนดู ยืนดู ยืนดู เนี่ยเสร็จแล้วก็เดินหน้านิดนึง ดินจะได้ไหลมา อืม อ่าสิบล้อเท เทดำหลังเรียบร้อย เทดำหลัง แล้วเดี๋ยวดูวิธีการเทดำหน้า แล้วทำไงวะต้องปลดด้วย พอเทเสร็จปุ๊บ เทเสร็จปุ๊บมีแมคโคร เอาแล้วแล้วตอนนี้ สิบล้อก็จะการเทดำหน้าก็จะต้องถอยหลังมาก่อน ถอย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 มาถอยมาถอยมา ถอยมาถอยมา อ่า หัวออกไปสิ เจ้านี้เทดินดีเรียบกริบเลยหน้าใต้ อ่ะเสร็จแล้วเขาก็จะลงมาปลด ปลดดำปลดดำ มาปลด ไอ้พ่วงกันหลัง เยี่ยม อ่า เขาปลดเรียบร้อยแล้วดึงสลักแล้ว แล้วก็จอด อ่าเสร็จแล้วก็เปิดไฟก็ปิ๊บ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 อ่า เสร็จแล้วก็ ถอดพ่วงออกเสร็จแล้วก็เหลืออันเดียว เออ เสร็จแล้วก็ถอย ถอยหลังมาตำหนุดตำแหน่งที่จะเท โอ้ง่ายจริงๆเลย เอาไปถึงจุดปุ๊บ หยุด ยังไม่หยุดอีกนิดนึง เออ ดูที่ได้ตำแหน่งยังหักซ้ายหักขวาอีกนิดนึง อ๋อสงสัยอันนี้จะเท จะเทลงไปในที่มันไอ้ว่างๆไม่ได้เทเป็นดิน เทถมนี่เขาเรียกเทถม ซ้าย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  เพื่อนบอกซ้ายอ่ะ อีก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  ไม่จมหรอกถอยมาเลย เออโอเคเอาพอเอาเทดำ ดูเทดูเทแล้ว เอาแล้วจะเริ่มทำการเทแล้วนะครับผมเนื่องจากได้ตำแหน่งแล้ว เอาค่อยๆยกโอ้โหไฮดรอลิกดีมากยกอย่างไว อืม ดินข้างในจิ๊ดเดียว น้อยจัง เท ไหลหมดไหมไหลหมดไหมเฮ้ยหมดเว้ย หมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยง เออดูสิดูสิเทดินหมดเกลี้ยงเลย แล้วก็เดินหน้าเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังเขย่าให้มันร่วงให้หมด ไม่ร่วงเดี๋ยวได้ขนดินติดรถไปหนักเปล่าๆ ก็เป็นอันเรียบร้อยเอ้ยเสียงดังเว้ย เป็นอันเรียบร้อยในการเทดินสองสองคันนะผมเป็นรถพ่วงก็ใช้เวลาแค่ห้านาทีเท่านั้น เป็นอันจบ